Good morning ครับ อรุณสวัสดิ์วันเสาร์ ฝนก็ปรอยๆลงมานะครับ ตอนนี้กำลังขับไปนครนายกนะครับ ก็ราวๆ2 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลไทยเนี่ย นำด้วย คนบางคนที่บอกเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ออกมา โจมตีดารา 20 คน ท่านรัฐมนตรี DE เอง เมื่อวานก็ตำรวจนะครับ ออกมาพยายาม ระงับ การแสดงความคิดเห็น การพูด การวิจารณ์ ของคนไทยสู่รัฐบาล หรือท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ทางท่านรัฐมนตรี DE ที่ผมเข้าใจนะ ก็ได้ถอนแล้วนะ ว่านั่นไม่คือความตั้งใจหรือเจตนาที่จะขู่ แต่ก็ฝากท่านอย่างนะครับ การที่ท่านมีอำนาจ แล้วก็สั่งให้ตำรวจเนี่ยพิจารณา ฟ้องคนได้เนี่ย คำพูดของท่านเนี่ยมันก็ ดูเหมือนกับการขู่ๆได้นะครับ แต่ก็ยังน้อยก็ยังดีว่าท่านออกมา อธิบายให้ชัดเจน แต่ยังมีอีกหลายคนครับ especially ตำรวจเมื่อวาน ที่เป็นอะไรนะโฆษกของตำรวจบ้างผมไม่รู้เขาเป็นตำแหน่งอะไรนะเพราะเห็นคนนี้บ่อยนะ เขาตกลงกลายเป็น ตำรวจทางภาษา ตำรวจทางความคิด ตำรวจทางคำพูด ไม่ใช่เป็นตำรวจที่รับเงินภาษีจากประชาชนเนี่ย เพื่อจะดูแลความปลอดภัยของคนไทยนะ ไม่ได้ว่าดูแลเรื่องยาเสพติด เรื่องฆาตกร นะเรื่อง คนไทยจะตายเพราะโควิดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ในตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันมีหลายบุคคลที่กลายเป็น ตำรวจทางความคิด ตำรวจทางความคู ตำรวจทางความป้องกันอำนาจ ที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เต็มประตูเลยนะในทั้งรัฐธรรมนูญ ไม่รัฐธรรมนูญหรอก เอาเป็นการเป็นคนก็แล้วกันการเป็นมนุษย์อ่ะที่มีปากอ่ะ มีสมอง มีตามีหู ที่เขามองเห็นน่ะว่าอะไรมันถูกหรือมันผิด นะแล้วเขาก็เป็นอย่างกับ จริงๆแล้วคือประชาชนคือเจ้านายนะ ของนักการเมืองทุกคนจริงๆแล้ว ประชาชนเป็นเจ้านายของตำรวจทุกคนของทหารทุกคนแต่ตอนนี้ลูกน้องเนี่ยลูกน้องเราเนี่ยตำรวจเองหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่ได้ คุณพูดนู้นพูดนี้ไม่ได้ ประโยค อะไรที่เขาคิดนะไม่ใช่เราคิดหรือสังคมคิดนะที่พวกเขาคิด ว่าเป็นลบให้กับเขาเนี่ยพูดไม่ได้นะแต่ถ้าชมนะเอาเลยโอ้โห ชมหรือเลีย รองเท้านี่ยินดีเลย นะชมผิดชมถูกเอามันเถอะ นะขอให้ชม คุณจะโง่ยังไงคุณจะอย่าคนผมคนเขาบอกผมอย่าใช้คำว่าโง่นะคุณจะ คิดผิดยังไงคุณจะอะไรยังไงแต่ถ้าคุณอยากสู่ฮกเนี่ยชมไปเลย นะ fake news ถ้าเป็น fake news ทางชม ได้ นะ fake news อาทิ นะรัฐบาลทำงานได้ดี ในการที่ฉีด วัคซีนให้ประชาชน พูดไปเลย นะ เพราะคนมันเห็นกับตา คนมันถูกยกเลิกอ่ะการที่จะไปฉีดอ่ะ คนมันไม่ได้รับยาที่เขาต้องการอ่ะ แต่ก็มีคนที่ไปบอกว่า คนที่พูดอย่างเงี้ย โจมตีรัฐบาล ประโยคพวกนี้ใช้ไม่ได้มันผิด เพราะเรามีเดี๋ยวนี้เรามี สำนักงานใหม่ในตำรวจของชาติคือสำนักงาน สอนภาษาไทยให้กับคนไทย ว่าควรจะพูดควรจะไม่พูดอะไร ไอ้อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า fake news หมด แต่ fake news ที่บอกว่า ฉีดได้อย่างดีไม่ต้องห่วง แต่ในเวลาเดียวกัน คนจองยังไม่ได้หรือหมอพร้อมหรืออะไรเงี้ย หรือคนยัง ไปแล้วก็ถูกยกเลิก หรือที่บอกว่า เตียงพอ ผมอยากถามทุกคนเลยตำรวจหรือรัฐมนตรีดีนะเวลารัฐบาลเมื่อก่อนเคยบอกว่าเตียงพอเนี่ยไม่ต้องห่วงเตียงพอไม่ต้องห่วงเนี่ย ตกลงเขาปล่อย fake news ใช่ป่ะครับ เพราะมันชัดเจนมากว่าความจริงคือ มันไม่พอ งั้นตำรวจคนนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้จักชื่อเขาเลยนะแล้วผมไม่มี การที่จะให้เกียรติคนที่มีความคิดอย่างนี้เลยอะแล้วบายไปผมไม่กลัวคนเลยนะ เพราะคุณเป็นลูกน้องผม คุณไม่ไปจับคนพวกนั้นเขาบ้างอะ คือคุณไม่เห็นเหรอว่า fake news เนี่ยจริงๆแล้วมันออกมาจาก ฝ่ายที่คุณพยายามป้องกันเนี่ย มากกว่าฝ่ายคนไทยเยอะเลย คุณมีสิทธิ์อะไร ตำรวจคนนี้คุณจบอักษรมาเหรอ คุณจบ ปริญญาอะไรผมรู้อยากรู้จังเลยคุณไปเรียนเรื่องภาษามาเหรอที่คุณจะเป็นคนตัดสินใจได้ว่าคนไทยควรจะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไร พระเจ้า ลงมาที่บ้านคุณเหรอ แล้วมาบอกว่าเราใช้อำนาจตำรวจคนนี้พิเศษนะ ที่จะบอกคนไทยได้ว่าอะไรควรจะพูดอะไรคุณไม่พูด สิ่งที่ไม่ควรพูดเนี่ยคือสิ่งที่คุณพูด เพราะทราบใช่ไหมครับ ท่านตำรวจใหญ่ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันยิ่งทำให้ องค์การตำรวจเนี่ยดูเสื่อม ทำให้ตำรวจที่เขาทำงานหนักที่เขา actually ไม่อยู่หลังนั่งหลังโต๊ะนะ ไม่ได้ออกทีวีทุกวันแต่ต้องออกไปเจอกับประชาชนต้องไปเห็นประชาชนร้องไห้ นะ ต้องไปเห็นคนตายบนถนนเนี่ยคุณทำให้พวกเนี่ยเขาเสียชื่อและเสียกำลัง แต่สำคัญกว่านั้นคืออะไรป่ะไอการพูด แย่ๆอย่างเงี้ย ยิ่งทำให้คนที่คุณอยากเลียตรงเท้าเนี่ย คือรัฐบาลหรือพวกที่มีอำนาจเนี่ยเพื่อคุณจะได้ย้ายตำแหน่งเนี่ยเขายิ่งดูแย่ การพูดของคนเนี่ยของคุณเนี่ยไม่ได้ช่วยท่านนายกเลยนะ ไม่ได้ช่วยเลย ยิ่งทำให้นายกดูแย่ยิ่งทำให้คนเนี่ยโกรธเกลียด อึดอัด กับรัฐบาลนี้ ถ้าคุณเก่งซะจนรู้ว่าคนไทยควรจะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไรนะ คุณไม่เก่งพอแค่นี้เลยว่ารู้ว่าคุณเองอ่ะ ควรจะพูดหรือไม่พูดอะไร ผมมาจากครอบครัวตำรวจนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยก่อนท่านจะเสียชีวิตไปเนี่ยหรือก่อนที่ท่านจะย้ายไปอเมริกาเนี่ย เป็นอาจารย์เป็นอธิการใช่ไหมเป็นอธิการหัวหน้าใหญ่อ่ะ ของโรงเรียนโรงพยาบาลตำรวจนะคุณแม่นะครับได้มีมือ มีใจ ที่ร่วมกับ ตอนนั้นผบ.ตร.สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลตำรวจขึ้นมา พยาบาลตำรวจที่ออกมาเนี่ย นะมีบุญคุณให้คุณแม่ผมนี่สูงมากเพราะคุณแม่สร้างโรงเรียนให้เลย งั้นผมมีใจตำรวจครับผมรู้จักตำรวจใหญ่เยอะ แต่ผมไม่ชอบตำรวจที่ไม่รู้หน้าที่อ่ะหน้าที่ของตำรวจคือไม่ใช่ขู่คนไทย ขอใช้เสียงใช้อารมณ์หน่อยนะหน้าที่ของตำรวจคือไม่ใช่ขู่คนไทยคุณจะไปขู่ควรจะไปขู่โจรนะ ควรจะไปขู่คุณทำผิดนะ แต่มาขู่คนไทยบอกว่า ถ้าพวกมึงไม่ฟังอำนาจของกูนะ เดี๋ยวจะเล่นงาน กฎหมายมันชัดเจนนะแล้วตำรวจมันต้องรู้กฎหมายป่ะครับ เพราะตำรวจต้องรู้กฎหมายนะ เพราะตำรวจคนนี้ รู้วิธีคุมภาษาแต่ไม่รู้กฎหมาย เพราะอย่างที่นักกฎหมายไม่รู้กี่คนออกมาบอกแล้วบอกว่า ท่านนายกรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นนิติบุคคล หมิ่นไม่ได้ฟ้องไม่ได้ ตำรวจรู้จักกฎหมายไหมครับ แล้ว by the way นะ ผมทำ Facebook Live เนี่ย ก็มีหลายคนที่มาด่าผมมาว่าผมคุณทอมเป็นควายมั่งอ่ะ เวลาผมด่ารัฐบาลเวลาผมไม่ด่ารัฐบาลคุณทอมก็เป็นสลิ่ม นะ คนก็ชอบด่าผม แต่ ผมต้องรับให้ได้ เพราะไม่มีใครเอาปืนมาจ่อหัวผมหนีแล้วบอกว่า คุณทอมต้องทำ Facebook Live นะผมทำเพราะว่า ผมบริสุทธิ์ใจผมอยากทำอยากให้ข้อมูลก็เหมือนกันไม่มีใครบอกท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยไม่มีใครเลยนะครับ ที่บอกท่านประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านต้องเป็นนายก ท่านอยากเป็นนายก ท่านอยากเป็นซะจน ท่านปฏิวัติเลย งั้นอย่ามาบอกผมว่า ไม่อยากฟังคำติไม่อยากฟังคำนู้นคำนี้ไม่อยากฟังก็ลาออกโดยที่ผมไม่เคยบอกท่านควรจะลาออกนะ แต่ถ้าท่านรับไม่ได้จริงๆหรือตำรวจคนเนี้ยถ้ารักนายขนาดนั้นเลยนะโอ้ยทนไม่ได้ทนไม่ได้ทนไม่ได้นายโดนด่านายโดนด่าก็ไปคุยกับนายสิมันก็หลายคนก็คุยกับผม ว่าคุณทอมก็หยุดทำ Facebook สิเพราะคนด่าคุณทอมเยอะเขาตอบว่าไงไม่เป็นไรผมรับคำด่าได้ เพราะคำด่าสำหรับผมเนี่ยไม่เป็นการด่า แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะรับวันนี้เลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่ถูกตลอด แล้วการที่คนมาติว่าผมผิดเนี่ยก็ทำให้ผมปรับปรุงและเป็นคนที่ดีขึ้น ท่านนายกครับ อย่ามีลูกน้องอย่างนี้อย่ามีลูกน้องอย่างกับไอ้บ้ากรรมาธิการอะไรอ่ะชื่ออะไรนะเนี่ยไอ้กรรมาธิการไปฟ้องตำรวจอ่ะ
ไม่ได้ติดตาม
ไม่เป็นไรดีละลืมชื่อมันไปแล้วเพราะควรจะลืมชื่อคนบ้าๆบอๆอย่างนี้ไป มันโง่หรือบัดซบแค่ไหนอ่ะ ขอใช้คำแรงเลยนะ ที่อยู่ดีๆไปฟ้องดาราแล้วทำให้เขาเสียชื่อ นะ มึงคือใคร นะ มึงคือใคร ขอใช้คำหยาบคายเลยครับไม่อยากใช้เลยนะแต่สักคนพวกนี้บางทีมันต้องใช้อ่ะ นะดาราเขาอยู่ดีๆอ่ะจริงๆแล้วผมบอกอะว่าประชาชนนะครับถ้าเราอยากให้สังคมไทยคืบหน้านะเรายิ่งควรจะชื่นชมเวลาคนออกมาแสดงความคิดเห็น ยิ่งดารานะที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะถามตลอดเวลาว่าดาราอยู่ไหนดาราอยู่ไหนดาราอยู่ไหน เขาก็อยู่ด้วยการที่เขาเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการอยู่ทำมาหากินของเขาอะ งั้นท่านนายกครับถ้ายังไม่ทราบอีกนะว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาคิดยังไงจริง ดูจากดาราเขาแล้วกันเพราะดาราเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งเลยนะที่ไม่อยากออกมาติรัฐบาลเลยนะเพราะกลัว กลัวเดี๋ยวจะไม่มีสปอนเซอร์ กลัวเดี๋ยวจะไม่มีทำมาหากิน ถ้าดาราระดับนี้ต้องออกมาแล้วนะ ตกลงประชาชนลำบากแค่ไหนเพราะดาราเขาก็มีสมองเขาก็มีตาเขาก็มีหูงั้นสำหรับผมนะผมชมดาราทุกคนอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนที่ออกมา สิ่งที่ผมยังไม่เห็นตอนนี้คือพวกนักธุรกิจใหญ่ นะพวกเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย ถ้ากลุ่มเจ้าสัวอีกสักกลุ่มเดียวนะจะเป็น CP Central นะเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ นะ บริษัทพวกนี้ออกมามั่งนะ แล้วก็พูดให้ประชาชนรัฐบาลถ้าคุณธานินทร์ เจียรวนนท์ออกมาพูดคำเดียว รัฐบาลนี้ทำงานไม่ดีนะ จบหมด ตอนนี้ประชาชนธรรมดาเยาวชนเรากล้าหาญแล้ว ประชาชนที่เสียใจว่าเมื่อก่อนเคยไปเป่านกหวีดเสียใจแล้ว นะครับ คนจนอะไรเงี้ยเสียใจจนตายกันหมดแล้วนะ คณะแพทย์คณะหมอก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วว่าไม่ไหว นะครับตอนนี้ดาราอินฟลูเอนเซอร์ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วไม่ไหว ขาดในกลุ่มเดียวครับขาดกลุ่มเจ้าสัวนี่แหละ ที่เอาผลประโยชน์จากคนไทยไปเยอะมากออกมาบ้างสิครับช่วยคนไทยหน่อย เพราะผมก็เชื่อว่าคุณก็ไม่รอดกันนะ ผมเชื่อว่าเซเว่นเนี่ยก็ขาดทุนมาคือมาเลยตอนนี้อาจจะขาดกำไรก็แล้วกัน เพราะรัฐบาลมีนโยบายที่ห่วยแตก ถ้ากลุ่มนี้ออกมาอีกกลุ่มเดียวผมว่า ท่านประยุทธ์อาจจะทำสองอย่าง คือหนึ่งลาออกหรือ สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือเขาจะได้ เปลี่ยนผู้บริหารรอบข้างเขา แล้วก็ไปกระซิบ ให้กับคนที่อยากเลียรองเท้าเขาเนี่ยอย่างไอ้ตำรวจคนนี้ ผมไม่กลัวคุณนะครับ ผมไม่กลัวคุณเพราะอะไรเพราะผมอยู่ใน ทิศที่ถูกคุณอยู่ในทิศที่ผิดผมอยากให้ตำรวจคนนี้กลับไปพิจารณาว่าก่อนจะพูดอะไรเนี่ยสิ่งที่คุณคิดว่าจะป้องกันเจ้านายเนี่ยสุดท้ายทำร้ายเจ้านาย งั้นผมมาบอกคุณเลยว่า ผมไม่ชอบ ที่คุณทำร้ายเจ้านายด้วยคำพูดของคุณ Basic Human Rights มนุษยชน อเมริกา กฎหมายแรกของเขาเลยคือ Freedom of Speech พระเจ้าเนี่ยตอนนี้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย เขาให้ปากเรามานะ เขาให้ปากไม่ใช่เพื่อให้กินอย่างเดียวนะ เพราะถ้าปากเพื่อให้กินอย่างเดียวเขาจะไม่ให้ลิ้นมาด้วย นะ เขาให้ลิ้นกับให้ปากมาบวกกันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อจะได้พูดออกมา แล้วเขาให้สมอง ให้เรามีสิทธิ์ที่คิด นะผมเนี่ยจะพูดตลอดว่าพระเจ้าเนี่ย เป็น สิ่งที่ตลกที่สุดในโลก เพราะท่านเนี่ยถ้าเราเชื่อว่ามี God จริงนะมี God นะบอกโอ้ God นี่ พลังเยอะมากนะมีอำนาจเยอะมาก most powerful being ใน universe เลย God นะ อ้าว ถ้า God มีอำนาจมากแค่นั้นนะทำไมเขาไม่บอกประชาชนเลยล่ะ ว่าคุณต้องทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ปล่อยให้เราต้อง มาตัดสินใจกันเองทำไมอ่ะ เพราะนี่คือ สิ่งที่ประเสริฐของ God เนี่ยนี่คือสิ่งที่ประเสริฐของพระเจ้า เพราะเขารู้ว่า มนุษย์ควรจะมีสิทธิ์ถึงเขาจะมีอำนาจมากแค่ไหนก็ได้นะแต่มนุษย์ควรจะมีสิทธิ์ที่ตัดสินใจเอง ใน คัมภีร์ของทุกศาสนาสิ่งนี้เขาเรียกว่า free will free will มีเสรีภาพพอที่จะตัดสินใจให้กับชีวิตของตัวเองเพราะกอดเขารู้ว่าถ้าไม่มีสิ่งนั้นนะมนุษย์ก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้หรือตำรวจคนนี้ พยายามที่จะเปลี่ยน นะ เจตนาของ God เลยนะเจตนาของพระเจ้าเลยนะเจตนาของสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ก็คือผมไม่อยากให้คนไทยมี free will ผมไม่อยากคนไทยคิดเองได้ผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยพิจารณาอนาคตของตัวเองได้ผมเองเนี่ยตำรวจพวกนี้เลยพวกบ้าๆบอๆที่ออกมาป้องกันนายกเนี่ย ผมอยาก ไปคนละทิศทางกับศาสนา ผมอยากไปคนละทิศทางกับ God เลยนะ กับพระเจ้าเลยนะพวกคุณกำลัง โจมตีพระเจ้าอยู่เพราะพระเจ้าเขาให้มนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์ แต่พวกคุณกำลังจะบอกว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์ ที่จะแสดงความคิดเห็นที่จะพูด บาปกรรมนะครับเพราะผมเป็นคนที่เชื่อในศาสนาผมเป็นคนที่เชื่อในเวรกรรม ผมเป็นคนที่เชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่พวกคุณเนี่ยกำลังจะตบศาสนากับพระพุทธเจ้าเนี่ยทางหน้าเลยนะเพราะคุณเราบอกว่า ถึงก็จะให้ประชาชนมีสิทธิ์ตัดสินใจเอง แต่ ก็ตำรวจไทยเนี่ย ใหญ่กว่า อำนาจใหญ่กว่าเงินใหญ่กว่าการขู่ของพวกผมนี่ใหญ่กว่า งั้นฟังพวกผมไม่ได้ฟังกอด บาปกรรมครับ บาปกรรม งั้น by the way ตำรวจคนนี้นะครับ คุณต้องรีบไปสมุทรสาครนะ <coughs> เพราะผู้ว่าสมุทรสาครที่ผมขอพูดตรงนี้ครับและอยากให้ทุกคนเนี่ยกด love fire นะหัวใจไหมผมเลยนะ ผมขอ ชม ผู้ว่าสมุทรสาคร ที่ท่านเองออกมาบอกเลยว่า <coughs> ให้ข้าราชการสมุทรสาครเลือก ระหว่างตามกฎ ที่ทำให้คนตาย หรือจะหักกฎ แล้วเราดูแลประชาชนสมุทรสาครแหม่ ผู้ชายคนนี้ประเสริฐ สมุทรสาครเป็นเมืองที่โดนหนักมาก นี่แหละครับคือคนที่ประชาชนต้องการที่รู้อะไรผิดอะไรถูกไม่ใช่เหมือนไอ้ตำรวจบ้าคนนี้ที่แค่นี้ก็มองไม่เห็น ผู้ว่าสมุทรสาครครับผมขอตบมือเน็กตบมือให้หน่อยเน็ก โทษทีนะครับผมตบมือไม่ได้ต้องให้เน็กตบมือแทนนะ ให้กับผู้ว่าสมุทรสาครให้กับรองผู้ว่าสมุทรสาคร ให้ทุกคนที่สมุทรสาครที่ต้องเป็นกองทัพรบ เลิกโควิดให้เรา นี่แหละครับ ตำรวจครับ ผู้ว่าสมุทรสาครบอกเรานะ ว่าเขาจะไม่ทำตามกฎ เพราะเขาเป็นห่วงคนตายมากกว่ากฎบ้าๆบอๆ ตกลงคุณจะไปจับเขาไหมครับ ผมท้าคุณเลย คุณต้องไปจับผู้ว่าสมุทรสาครนะเพราะเขาบอกแล้วเขาจะไม่ทำตามกฎไปเลยแล้วจะมีประชาชนเราล้านคน ไปยืนรอบข้าง ผู้ว่าสมุทรสาคร แล้วก็ป้องกันเขา จาก คนอย่างคุณ ตำรวจเอาใจนาย ตำรวจเป็นห่วงยศ ตำรวจเป็นห่วงตำแหน่ง หรือวันนี้แล้วผมใช้ตำรวจตำแหน่งคุณใหม่นะ ตำรวจสอนภาษาคนไทย <laughs> ครับ ผู้ว่าสมุทรสาครครับผมยกนิ้วให้เลยครับนี่อีกทีนี้ตบมืออีกทีนี้ดังๆหน่อย ขอให้คนไทยทุกคนตบมือให้ผู้ว่าสมุทรสาครครับแล้วผมก็หวังว่าผู้ว่าคนอื่นนะจะเป็นอย่างนี้ จิตใจคนเราไม่ควรจะทำด้วยหิน สมองเราไม่ควรจะทำด้วยปูน แต่ตำรวจ หรือคนที่ออกมาขู่คนไทยเนี่ย สมองคุณทำด้วยปูน จิตใจคุณทำด้วยหิน ท้องคุณอิ่มด้วย เลือด กับภาษีของประชาชน เรื่องสุดท้ายนะครับดีใจนะที่คุณณวัฒน์ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็เป็นดราม่าที่มันดีนะ ผมไม่มีคำพูดเกี่ยวกับเรื่องณวัฒน์กับพี่ณวัฒน์กับโรงพยาบาลเลยนะ ก็ ดูมันก็มันกันดี ผมว่ามันคงมีอะไรตรงกลางสักนิดหนึ่งอะนะ ก็ดีใจอย่างเดียวแล้วกันพี่ณวัฒน์ได้กลับบ้านแล้วนะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็ฝากพี่ณวัฒน์อย่างเดียวนะ ผมก็ฝากมาเยอะแล้วนะ อย่าไปกีดกัน ความคิดของคนในการที่เขาอยากฉีดวัคซีนเลย ถ้าซีโนแวคมันมาจริงมีจริง พี่ณวัฒน์ครับเชียร์ให้คนฉีดก็แล้วกันเพราะยังก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็ติดได้หมด แต่การฉีดอาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ณวัฒน์ว่าเวลาคนฉีดเข้าไปแล้ว ก็จะไม่รุนแรงเหมือนพี่ ผมฝากพี่ณวัฒน์แค่นี้ก็แล้วกัน แล้วก็ขอให้พี่ณวัฒน์ สุขภาพดี นะครับ เรารอผลงานจากพี่ณวัฒน์ต่อไปนะครับ สุดท้ายขอพูดเรื่องวัคซีนนิดหนึ่งก็แล้วกัน ก็ยังมีคนที่เชื่ออยู่นะ ว่าซีโนแวคคือน้ำเกลือหรือน้ำ ไม่ใช่ครับอย่าคิดอย่างนั้น วัคซีนทุกอันเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็คือ เทียบเท่ากับเข็มขัดนิรภัย นี่คือวัคซีน นี่คือวัคซีนเข็มขัดนิรภัยคือวัคซีน นะครับแต่แน่นอนเข็มขัดนิรภัยที่อยู่ในรถเบนซ์ กับเข็มขัดนิรภัยที่อยู่ใน Suzuki Swift ความป้องกันของเข็มขัดนิรภัยก็อาจจะแตกต่างกัน เพราะมันเป็นองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยแต่มันคือเข็มขัดนิรภัยอยู่ดี สมมติไปเราบอกว่า Sinovac คือเข็มขัดนิรภัยในรถ Suzuki Swift Pfizer คือเข็มขัดนิรภัยใน Benz เข็มขัดนิรภัยใน Benz เนี่ยก็ไม่การันตีนะว่าคุณจะไม่ขับรถเบนซ์ไปชน แต่แน่นอนเพราะว่าองค์ประกอบของเข็มขัดนิรภัยบวกกับสิ่งอื่นของในเบนซ์เนี่ยโอกาสที่คุณจะตายเนี่ยก็น้อยลง โอกาสที่คุณจะตายก็น้อยลง แต่ก็เหมือนกันครับ ถ้าใน Suzuki Swift เนี่ยไม่มีเข็มขัดนิรภัยเลยเนี่ยโอกาสถ้าคุณติดขึ้นมาเนี่ยโอกาสตายเนี่ยชนขึ้นมาเนี่ยหรือบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเกือบ 100% เลยนะ แต่อย่างน้อยเข็มขัดนิรภัยใน Suzuki Swift เนี่ยถ้าคุณรถชนขึ้นมาเนี่ยโอกาสบาดเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยก็ลดลงแค่นั้นครับผมพูดแค่นี้ และอีกหน่อยเวลาคุณ มีโอกาสที่จะได้ไปนั่ง BM ได้นั่ง Benz ได้นั่งอะไรนี้ก็ค่อยไปนั่ง แต่ในวันนี้ถ้ารถที่คุณนั่งมีแต่เพียง Suzuki Swift เนี่ย แล้วคุณจะขึ้นรถคันนี้แล้วบอกฉันไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยเด็ดขาด อันนี้ผมการคิดผิดนะคิดผิดนะครับก็ให้ลอจิกแค่นี้แล้วกัน ผมไม่ชอบที่มีนักการเมืองหลายคนที่มีพรรคค้านหลายฟ้านนะครับที่มีคนนู้นคนนี้ออกมาบอกว่ายานู้นยานี้ไม่ดีก็แปลว่าคุณกำลังบอกว่าเข็มขัดนิรภัยไม่ดี อันนี้อย่าเอาแว็กซ์ ผมไม่เคยชมรัฐบาลนี้มาก อะไรที่เขาทำดีผมก็ชม อะไรที่เขาทำเลวผมก็ติ แต่เนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะครับเรื่องฉีดวัคซีนไม่ควรจะเป็นเรื่องการเมืองงั้นผมขอให้นักการเมืองทุกคนฝ่ายค้าน หรือฝ่ายอะไรก็ได้ โจมตีไม่ให้คนไปฉีดซีโนแวค เพราะคุณกำลังโจมตีเนี่ยเพื่อผลประโยชน์เข้าพรรคคุณหรือการเมืองคุณเนี่ยให้คนไทยตาย ให้คนไทยตาย เราไม่ชอบเขาไม่เป็นไร แต่อย่าใช้ชีวิตคนไทย มาเป็นการโจมตีในสิ่งที่เราอยากได้เพื่อผลประโยชน์ของเรา นะครับ โอเค อาทิตย์หน้าก็ จะเริ่มแจกข้าวอีกแล้วนะครับเพราะว่าสนามกอล์ฟที่บ้าน ก็โดนปิดนะครับ ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟชวนชื่นนะ แคดดี้ก็ตกงานกันเป็นร้อย ก็วันอังคารนะครับแคดดี้ทุกคนนะ มารับอาหารกันที่บ้านอีกนะ คนละนิดคนละหน่อย นะคนละไม้คนละมือนะ จะทำไว้ให้นะครับ 8:30 นะมารับอาหารกันนะ ตอนแรกก็นึกว่าต้องเลิกทำไปแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็ทำให้กับ คนรอบหมู่บ้านแต่คราวนี้ต้องมาดูแลคนในหมู่บ้านเลยคือพวกแคดดี้นะ วันจันทร์นี้ก็จะไปบริจาคถุงเก็บศพอีกนะครับทางโรงงานเขาเพิ่งได้สั่งเข้ามาอีกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า สั่งถุงเก็บศพไป แต่ก็ต้องทยอยรับเพราะมันไม่พอ แต่ก็ดีใจมากนะครับสำหรับโรงงานอันนี้นะ ที่ก็ตัดหลอดมาให้ผมตลอดเพื่อจะไปบริจาค เดี๋ยวก็จะไปบริจาคคุณปุ๋มปนัดดานะก็ขอมา ขอบคุณน้องบุ๋มมากนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปให้นะ ทางฝ่ายคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ทางมูลนิธิก็ขอ มาผมก็จะไปบริจาคให้ งั้นอาทิตย์หน้านะครับช่วยดูแลคนไทยกันหน่อยนะครับ ดูแลคนไทยกันหน่อย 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 เพราะตอนนี้ภาระของการดูแลคนไทยเนี่ยมันอยู่กับพวกเราแล้วครับ คนที่มีเงินแสนนะ หรือล้านหรือ10 ล้านเนี่ย บริจาคทีละ 2-3 พันบาท 5,000 บาท เพื่อทำกับข้าวให้คนกินเนี่ย หรือบริจาคนู่นบริจาคเนี่ยทำไปเหอะนะ สวรรค์มีจริงครับ แล้วบนสวรรค์เนี่ย มันไม่มี ATM นะ คุณไปเบิกตังค์ที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ยไม่ได้นะ ตังค์ที่เขาใช้บนสวรรค์เนี่ย คือบุญที่คุณทำบนโลก เวลาคุณจะไปซื้ออะไรในสวรรค์เนี่ย นะคุณเอาแบงค์บาทมาซื้อไม่ได้นะ คุณใช้ credit card ไม่ได้นะ พระเจ้าเขาจะมาดูเลยว่า คุณได้เก็บตังค์ คือเก็บบุญเนี่ยไว้เท่าไหร่ แล้วเขาจะเบิกบุญให้ครับจำแค่นี้ ผมเชื่อในสิ่งพวกนี้เพราะจะ คนบอกว่าคุณทอมเพี้ยนไปแล้ววันนี้มาศาสนาเยอะ แต่ผมเชื่อในเรื่องเวรกับกรรม ผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญกันเอาไว้ครับ ช่วยมนุษย์ช่วยประชาชน เอาเงินมาบริจาคเสื้อหาให้คนเลยเนี่ย ผมไม่อยากจะฟังนะ เป็นสิ่งที่คุณจะได้ประเสริฐที่สุดครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข วันเสาร์นี้นะครับ ทำอะไรกันให้ปลอดภัยนะครับ เรื่องสุดท้ายขอโทษทีว่าจะหยุดแล้วนะ ฝาก